สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะเราก็จะมาตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ ด้วยโปรแกรม Processing นะคะ ภาษาที่เราใช้ในการวาดนะคะหรือในการเขียนก็จะเป็นภาษา Java นะคะ เรามาเริ่มการสร้างหน้ากระดาษเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องใส่คำสั่งก่อนนะคะ void set up เปิดคำสั่งค่ะด้วยเครื่องหมายปีกกาค่ะ ลำดับต่อไปเราก็จะใส่ไซส์กระดาษนะคะ ไซส์ที่เราใช้จะขนาดไหนก็ได้ค่ะ ตรงนี้จะใช้200 300นะคะ ท้ายประโยคก็จะมี semicolon นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเราจะเติมสีพื้นหลังกระดาษค่ะ สีนะคะเราจะใส่สีอะไรก็ได้ค่ะ เราก็จะใส่รหัสสีลงไปนะคะ จบประโยคค่ะ เหมือนเดิมค่ะ semicolon ค่ะ จบคำสั่งก็จะใส่เครื่องหมายปีกกาค่ะ สีที่เรารันได้นะคะก็จะเป็นสีนี้นะคะ ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ